ผมทุกคนเริ่ม มาอยู่กับซีมันเหมือนเดิม และนี่คือต้น rainbow นะครับผม ผมไม่ได้เล่นแบบ Grow a Garden ด้วยซ้ำอันนี้แบบใหม่ งั้นมาดูกัน อ๋อ ของตกแต่ง bye เขาไม่ซื้อ คำเดียวก็คือ bye เพราะไม่ซื้อ นี่นะ นี่แน่นี่แน่เก็บ ฮะ เดี๋ยว นี่อะไร
ดาว
เดี๋ยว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  ระเบิดโบ
มันจะทำอะไรได้อะ
โอ้โห ขายได้ราคากี่บาททุกคน 30,000โอ้โห โอ้ น้องก็คงกำไรเท่าไหร่ เนาะสัตว์เลี้ยง อ้าวสัตว์เลี้ยงหายโหต้องมาเปิดสัตว์เลี้ยงเลย แต่ทุกคนได้ของดีๆเด้อโอ้ไก่ อะฮะเออจริงด้วยเห็น เอาไก่ซ้ำสอง ไก่สองตัวเลย ต้องขอเปิดอีกฟองอยากได้เย่น้องหมา เย่หมาพ่อ โอ้น้ำจิ้ม โอ้สองตัว นี่เลยทุกคนไก่สองตัว ดึบดึบ ดึบ ดึบ ใส่กุ้งเวอร์ชันนี้กวนที่สุดแล้ว ขอแมวอีกหนึ่ง <gasps> ไก่อีกแล้ว เต็มห้าตัวทันทีขี้ทันควัน โอเค โอเค งั้น เกษตรกรรมแถวนี้ยังไม่ต้องกันแล้วกัน โอเคทุกคนมาตัดกัน เอาเออเนี่ย เอ๊ะ แม้ใช้แร่นี้ เอ๊ะ เดี๋ยว แท่งสีขาวนี่มันอะไร แท่งสีขาวมันคืออะไร อ่ะช่างมัน วิโฮเยโฮเยโฮ โอเคโอเคทุกคนมา มาผมจะไปเยี่ยมบ้านพ่อทิวมา นี่นะผมบ้านพ่อทิวมีภูเขาไฟตรงนี้ ภูเขาไม่ใช่ภูเขา เขา ภูเขานะครับผมทุกคน ภูเขาไฟ กลับมาที่นี่อีกแล้ว ไกลที่สุด ทำแผ่นไม้ โอ้โห ทำนานแสนนานแน่ แต่มาแค่101เองอะ โอ้ย โอเคทุกคนมาลงมาข้างล่างก่อน ฮะ แค่ 5,000 โอ้โห ประชากรไม้ก็มีเยอะ ขอไปทำอะไรที่มันโล่งรกหูรกตาหน่อยหนึ่งก็ยังดี นี่ นี่ นี่หนอหน้าหนู
ซื้อเก้าอี้ไปทำอะไร
เกินนิดเดียวก็เนี่ย ทรัพยากรไม้ก็ต้องทำกันก่อน engineer สองคน ทำแผ่นไม้นี้แบก โอเค อันนี้ล่ะ อันนี้ iron ขาดแคลนจัดๆ แร่มีเป็นล้าน แต่ทำไมไม่เคยใช้ โอ้ยเนาะ ต้องมาช่วยกันทำอีกเนาะ ทรัพยากรไม้เหลือน้อยมาก เดี๋ยวต้องผ่านไปอีกสักพัก จริงด้วย โอ้ย โอ้โห โอ้ยเนาะ โอ้โห ทุกคนได้ต้นทุเรียนมาสองต้นนะเนี่ย ต้น
ไม่ได้เค็มมาหลายวัน
ลืมไป โอเค ทุกคนมาต้องไปปลูกต้นทุเรียนกันอีกแล้ว แต่ละวัน โอ้ สภาพ มันปลูกตรงนี้เลย โอเคทุกคนมาดูกัน โอเค โอเคทุกคนมา
แค่เพียนเพียนยาวอยู่เลยเนาะ
ได้เวลาขึ้นมา
ฮัตจะปี
โอเคทุกคนปักไปแล้ว
เก่งๆก็ปี
โอเคทุกคนมา และใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม แต่คลิปนี้ต้องขอบายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับผม บ๊ายบาย โอ้ยปลาใหม่เยอะแท้